ตื่นแต่เช้าสิ
ครับอัน กุ้งอีหยังนั่น
มีกุ้งมีปลาหมึก
สักหกโตนี่ล่ะใส่ผสมน้ำให้กุ้งดิบน่ะ
จะ เจใหญ่ไปเอาไปวัดนะจ๊ะ
เออ เออซ้ำนั่นน่ะห้าโตนี่ล่ะ
เท่านั้นแหละ
อ้าวเศร้าโสเหล่แม่
เอาบ่เพิ่นเพิ่นถาม
อ้าว
<laughs> ตื่นเช้าตื่นตาดึกเว้าตาดึก
หน้าบ่ทันละล้างอยู่นี่อย่าฟ้าวมา
โอ้ยไผสิทันล่างเดี๋ยวนี้
โพดโพงูแกงเนาะ
พากันแกะกุ้งแกะหยังจะไปวัดล่ะพี่น้องจะไปวัดเลยนี่ อากาศบ่หรือ
วัดผู้แหลม
ว่าอยากไปวัดอากาศนะเด้อ
อากาศหรือเซกา
วัดที่ว่าผู้แหลมใกล้ๆนี่
อ๋ออยู่ไกลนี่บ่
มันอันนั้นไม่เจมันมันมันค่าใจแล้วเขาต้องมาอีกหลายเทื่อสินะ
แกะกุ้งนะคะ ไปเพื่อไปวัดจ้าไปวัด อันนี้ปลาหมึก
เพราะว่าบางเทื่อเขาไปหมองพุ่นมันไม่ได้ไปโดนแล้วแล้ว
ปลาหมึกและกุ้งสวยๆนะจ๊ะ
มันก็น่าเกลียดพร้อมนะ
เกิดสัตว์หนาเพื่อถึงห้ามขึ้นนี่แหละ
ว่าสิไปนี่ที่แรกมาขึ้นไปขึ้นมาโอ๊ยไปมากมากว่าหนาวก็ต้องไปพุ่นนี่ด้วยบัดนี้นะมันโอเคเลยเพราะว่าข่อยบ่ได้เตรียมพร้อมไปทางนั้นนะเขามาขึ้นไปขึ้นมาเขาโทรบอกมันว่าข่อยบ่ไป
โทษหรอบัดนี้
บ่ทันโทรแล้ว มันใส่ข่อยไปถ่ายรูปพระ มันมาใส่เฮาบ่รับใส่กระจกมันก็เฮาบ่ว่าง
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไอ้คุณนายอยู่อั่นอยู่พุ่นน่ะอยู่อั่นภูลังกาเพิ่นว่าอั่นเมื่อวานเฮาอยู่ป่าบักขามเจ๊พีทเขาไปถ่ายรูปให้แนวซั่นเฮาก็เลยโอ๊ยจะสิไปหรือบ่ไปเด้อเหรอ
ต่อไปเป็นการซุปบักหมีนะจ๊ะ เพื่อจะไปวัด ให้พระสันแหน่ให้คนสันแหน่
มีสีแล้วบ่มักบักมีมีสีแล้ว
อย่าเอาหน่อยไรมันบ่ได้ยำบักหอม โอ้ยเนาะ
มันบ่โคโลเคเล
เออ เขาพัฒนาแล้วผู้หมื่นเขาไปตอนน้อย
โอ้ใส่ผมก็เลยมากเลยจะว่าเลยไม่ออก
บ่แม่นจั่งซั้นคนความคิดของคนก็พัฒนาไปแล้ว เอาตอนครูเคยมันจะได้หย่ำพอนะ โดยกุ๊กฝีมือดี
อันนี้บ่ใช่บ่
ไปใส่แล้วแบ่งเพิ่งมันไหลาย
ทางนั้นเรียบร้อยแล้วทางนั้น มีกุ้งมีผักลวก
ตัด ผ้าเพน
ข้าเศร้านี่ละ
ผ้าเศร้า
ตำค่ะตำ
จางคือเข้ม
ไว้จักแล้ว
ซิมเอาไปยังบอกไปซิม
ซิมไหมยาย
อืม
แบรนด์นะคะ แบรนด์สำหรับคุณตาไว้บำรุงร่างกาย คุณป้าซื้อมานะจ๊ะ แบรนด์ลังนกเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เพิ่นพอเพิ่นเพิ่นแกะบ่เป็นเพิ่นบ่มีแห้งแกะ แกะเลี้ยงใส่ถุงไว้ยามเพิ่นจากเพิ่นก็จะได้กินเลยเพราะว่าจะไปคุณป้าก็จะไปวัดแล้วเลี้ยงใส่ถุงไว้ให้เพิ่น
เจ้าปักสวยบ่
เดี๋ยวถามเพิ่นก็
แต่ที่พ่อไม่ให้กินเด้อเจ้าปักบอกเดี๋ยวไปสิปิดไว้ให้เพราะว่าเขาสิโกบไว้หันยารับบ่เห็นนะโอ้กระตุกอันเด้อ
สิบสองสามสี่สิบห้าละหกว่ะแบรนด์หลังนก
ไปเฝ้ามากเฝ้า
อ่าเอาไปไว้เอาไปไว้ในห้อง นอนคุณตาไว้ค่ะ เป็นกินแบบง่ายๆ
เออเอากินแล้วไปวัดมีหลวงพ่อ
อหย่าง
เกี่ยวกับบักโมง
ร้อยนะจ๊ะ
เออหา
สำหรับแบรนด์คุณตรา
เฮ็ดไปเฮ็ดได้หกสิบกว่าสอบเนาะบ่มันสอบหรือสอบ
ความยากรักเมื่อพัน
เอามาขายข่อยเด้อ
ใครให้นะ
ต้องกันจะขาย
บ้า
บ่เป็นเกียไก่
กูบอกว่าไปเอาอยู่หน้ากูนั่นเขาหน้าโน่นน่ะมันอยู่ในป่าหน้าโน่นน่ะไปหาเขาเขาเจ้า
คุณตายังนอนไม่ตื่นใช่ไหม มาลุกง่ายบอ
เต็มอยู่บ่เดียว
มาลุกง่ายบ่แบนอยู่นี่เด้อแบนเด้อแบนเอาไว้นี่ข้างๆกล้องนี่เอาออกมาเก็บไว้ซะอ่าไว้ข้างในห้องนอนคุณตานะจ๊ะเอาใส่ในกล่องยันกินบ่ถนัดก็เลยแกะออก อันนี้กินแล้วมันบ่พวกนี้พวกนี้กินแล้วบ่เดี๋ยวกินแล้วเอาไปออกไปทิมก่อน กินแล้วพวกนี้กินแล้ว กินหมดแล้วจ้ะทางนี้ อ่า เดี๋ยวเก็บซุปนี่เปิดกล่องมาให้เลยเด้อยันกินบ่อันถนัด
อยู่สวนทีนี้
ทรายเขาค่ะทรายเขาฮ้อนฮ้อน
เจ๊บ่คนนี้ไปวัดบ่
บ่เด้
เพิ่นว่าลุกแต่เช้านึ่งข้าวใส่บาตร
เออ
ทำความสะอาดหน้าบ้านเจ้าของเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกของท่าน
ใครจะไปทำให้ฟื้นแล้ว
จังว่านี่แหล้ว
มีเถียงเว้ย มีเถียง
มีเสียงพร้อมมา
เออข้านี่จะจ้ามันต้องมีเถียง
เออ โอ้ยเนาะ
สูตรว่า
หึ
ตื่นดึกกินดึก <laughs> ตื่นเช้าตื่นเช้าเอิ้นเอิ้นหยังก็เอิ้นหยัง
เป็นนะ
เอิ้นกินแล้วแล่นหยังก็
เรียนใส่เอิ้นใส่เรียนหนี
เอิ้นใส่แล้วแล่นหนีเห็นไหม
เออ
เอิ้นกินแล้วแล่นใส่เอิ้นใส่แล้วแล่นหนีเห็นนะ
เอาสา
เป็นไง
มันไฟบ่เข้าตัวนี้ตายขนาดแล้วเนี่ยยังคือกันแล้วเสียดาย
จ้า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 
เดี๋ยวจะไปกินข้างหน้าอะนี่ไออัน
น้ำไม่ร้อน
ยายสากินอยู่บ่นี้เด้อยายแอกินบ่ไปให้อยู่เด้อ
เออบังไว้หั่นละ
อะอันนี้เอาไว้ลดกินละข้าวเด้อกินละสวยแบบเจนจริง
โอ้
นะกินละขาว กาแฟเลย
อันเรื่องเรื่องขาวเรื่องงามมันสำคัญ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
สำคัญแต่ว่าถึงลอตเตอรี่
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรกินละขาวเนี่ยแต่
กินนั่นกินไรไปแล้วยังกินขาวนี่
เอากินทุกวัน
โอ้ยเอาแต่เราไม่กินทุกวันนี่
อ่ะ ไอไอ หาคนแห้งอะกินเศร้า
ก็ไปเฮาก็สิสันเขานะคะ สุกมีจ้ะสุกไปวัดไปแล้วยายสาสิไปเบิ่งหาโฮมราคาถูกตอนนั้นตอนนั้นก็เลยบ่ได้ไปนำแค่ซอยเหลือซื่อๆซอยเหลือจัดแจงไปค่ะมากินน้องเนาะ
ครับนั่งลง
กินจะไปโรงเรียนกินเด็กกินเด็กไปเลยห้องมาออกมาออกมาจากบอลยางบ่ได้
เอาเสียอันน้อยโอ้เสีย
ยางบ่ได้คานเรา
อันนี้คือบ่อันนี้คือบ่อัน
พ่อใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้ว คานฮะมานั่งสาดพี่มันเย็น
ไม่เชื่อก็บ่นุ่งมือนี่
สี่ทุ่มมาหอดสี่ทุ่มคันสิปลุกก็ย่านรบกวนก็เลยบ่ปลุก ไม่บ่ได้มา มาแต่แฮม
แม่น
แฮมกับเมียมัน มา <laughs> โอ้
แต่ว่าเนี่ยผ่านไทยรถโพส
ได้มาบอกเนี่ย
บ่ทันแต่งแล้วบ่มีเงินแต่งเนาะ
ไม่เหี้ยกินหิวข้าวแล้วบ่
แฮมไปเอาพ่นเขามานั่งสาดมันเห็น
หิวข้าวแล้วบ่
เอามาพี่เอามาพี่ให้มันทำศาสตร์
พูน ไปนั่งสัตว์ ไปฮอดอยู่บ่ไปนั่งสัตว์
ไปได้อยู่
ไปได้อยู่เว้ยตามตามสเต็ป
ไปสภาพเลยคาดเลย
เขาอาบน้ำบอกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเมียมันถาม
อาบน้ำอาบน้ำ
เอาดัง
เขาอาบน้ำอยู่
อาบน้ำเด็กในสังกัดซื้อๆจักอยู่บ่เด็กในสังกัด
คันคันเบิดอายุกะโลบ่
เออ เออแสนอยู่ว่า
ตื่นทีหลังกินทีหลังนะจ้าข้าว
ๆใส่เลยเดี๋ยวนี้มึงยิ้มแล้วเดี๋ยวมันต้องอด
ข้าวละ
โอ้ยผู้หมานผู้หมานออกมาแก้นะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
ใครเอ่อโดนสองเด้งอ่ะแบ่งผมหน่อย
สองเด้งมาเด้
เออสองเด้งมันน่าจะได้จักขวดเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสองเด้งแหมสองเด้งแหม
สองเด้งบ่ สองเด้งมามาล้างหนึ่งไป
โอ้ยบ่เมื่อเฮามือนี่บ่เมื่อ
มันเนี่ยแหวงเหลี่ยมยุบๆเลย
มาแม่ป้า
เอา
สองเด้งมันน่าจะได้มีขวดเด้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มึงเนี่ยมาหอดมึงได้มีผัวหนูบ่ได้กำหลายวะ
มีแต่ผู้ซื้อให้แดกไม่แห้งแดกบ่
เออ
แซ่บบ่พะบ่เคยจูบ่
เออ
<laughs> บ่ปาก
มาจากตุ่มคืน
เบียร์ป๋องหนึ่งบ่จะเลื่อนอาหารแล้วบ่เนี่ย
ยายยายไขว่านอนพี่ก็ได้ว่าสั่นหน่วย
มันน้ำเดิน
ไปจะขึ้นบ่
ไป
<laughs> อีอยู่หันได้สัน
ปล่อยมันถิ่ม
ว่า
ตัวข่าว
ปล่อยมันทิมบอกไปนี่ก็สิว่าตบมีการ
บ่ได้กินดอกบ่บ่หลง
บ่ล้มบ่ โอ้ยบ่ได้บ่ได้รับ
บ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้กิน
บ่ได้รับมันแล้วท่านเจ้า
เออแล้วเลย
บ่ได้มันแล้ว
สิมันผู้บ่าวบ่
เสียวอัน
ถ้าคืนสามบาทมื้อนี้
อหย่างละ
เกลือเข่าผัวก็
ข่อยจังสิโกนมันข่อย
เออเออไปเกลือมัน
มัน
เคลียร์เขาบ่
ไก่
เจ้าอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
เอามันข่อยอยู่หน้าข่อยนี่แปดเดือนนี่ล่ะนี่
โอ้ที่เจ้าปูผู้เดียวนั่น
แมน
เอาโอ้แปดบ้าไว้ว่า
อ้าปลูกเดือนเดือนเดือนสี่แหมปีกายนี่
เอากระปลูกตั้งแต่ฮับไปตัดอันนั้นพูแม่นเนาะ
อ้า มันแม่นบ่
โอ้
ปลูกตั้งแต่ไปตัดสวนยางให้พ่อใหญ่นั่นพุ่น
ย เออ เจ้าก็เว่าไปบรรนังการ์ตูน
ก็นี่ก็จะเก้าเดือนแปด
นี่แปดเดือนไว้
แต่เขาไปอันสอน
โอ้ยก็แปดแต่เนาะ
หางุมหอยนะ
มีเน็ตจะบ่นี่ป่ะ
ฮะ
มีเน็ตจะบ่
เน็ตบ่มีแล้ว
ตั้งแต่เขา
อิ่มหรอแล้วกินหมดไปถ้วย
เออเอาง่ายเดี๋ยว
โอ้เจริญอาหารไว้เป็นได้ใบเบียร์บ่
ได้เบียร์ปองหนึ่งเจะเลื่อนอาหาร
บ่
ขอเบียร์ร้านไผ่นะจัดเลยเนี่ยอืมร้านไผ่สุด
บ่
บอกว่าผู้ใดได้ก็มาซื้อเบียร์ด้วยกันหนีไป
นี่คอน
ขนาดเทาอันแฟนคลับปุ่นมายังละขอยเห็นเจ้าตกเรือท่าน
เอาโอ้ใคร
โอ้ยอย่าว่าเถอะมึงอย่าว่าเถอะเนี้ย
ใครว่าเอา
มึงอย่าเถอะอย่าเถอะ
อีโบหัววะ
เออบ่บ่บ่
อืม
ใครเลยแล้วเพิ่
บ่ได้ละ
อีโบส่งสายตาอืม
น เพิ่นซักเพิ่นก็ไข่แล้ว
แค่น
มีดไข่เพิ่นว่า
ยังโดนจะถ่ายโบ
บ่ได้ละ
สั่นหัว <laughs> บ่เอา
ทอดไข่ทอดไข่แล้วบัดนี้เพิ่นกิน
อืม
กับอันข้าวผัดไอ้น้ำบอกมีดไข่เพิ่นว่า
อืม
สั่นค่ะว่าสั่นว่า
อุ้ยมาปะตะ
นี่ใครทอดบ่
แบก
ผม
เอาเข้าไปแล้วมันหนักโหลดต่อบ้างบ่ดูบ่กับกว่า
สอบเขาขึ้นรถพี่น้องเตรียมท่าจะเมื่อ
ใส่โลดใส่โลด
เอาผู้หนึ่งผัดเอาเบียร์มาอีกได้สิได้เมื่อละบัน
เบียร์เด้อเบียร์เด้อพี่น้องเด้
สองเด้ง
อสองเด้งสองเด้งสองเด้ง
สองเด้งมาเนี่ย <laughs> ได้ลอตเตอรี่สองเด้งนะจ๊ะคุณป้าเพิ่น
คันบ่ได้คันบ่ได้ลังหนึงก็คือสิเว้าบ่เศร้าละสองเด้งนี่
คุณป้าผิดเพิ่น
มาสี่ขวดกัน
เพิ่นให้จับสลากเพราะว่าเพิ่นถือลอตเตอรี่หลาย
คันบ่ได้บ่ได้เบียร์นี่ก็สิเอาไปนอนน้ำรีสอร์ทจะ
เอาเป็นลังบ่อยนี่
เพิ่นก็เลย
คืนหนึงพู้นแหล้ว
โวะโวะ
ให้ลอตเตอรี่ผู้ละใบ
จังสิเศร้าเว้าหวะ
ที่ประจำเลย
ยายซ่ามาบ่ทันแต่ว่าเพิ่นก็เอาไว้ให้คือเก่า
หันหลังใส่แดดแดดแห้งแล้ว
โอ้ยมันละมาสิญาติแก่กูหนีแล้วก็นั่งล่ะ
อ่อนแล้ว
พวกเบียร์ลังหนึ่งเหมือนได้บนฟองหนึ่งได้วันที่หนึ่ง
บ่ไป บ่ไปตีกันตัวไปรีสอร์ทก็ได้โอ้มึงได้
ลังไป
บ่ล่ะ
มึงมาแต่ใส่อีนี่จะว่าเด้ทีมกูได้นี่แหละคนตาเน่าแล้วบ่เอาเด้
นักร้องรับเชิญมื้อนี้เสียงแหบเสียงแหงมันสิล่ำได้บ่ล่ะ <laughs> ออกงานดู <laughs> คุณป้า
ด้วยก็สิเอารถเสียงแหงนี่ล่ะ
หมูกระถินขึ้นเด่นเลยอยู่บนมือบนคืนใส่กระได
บ่เอากระถินขึ้นทินมาสั่น
กระถินใส่กระถิน
อ้าว จัดไปจัดไป
กระถินแห้งกระถินสดกระถินเปียก
ผู้ใดไปทำงานกับไปเด้อเด้อ
ป้า
ผู้ใดมาไปก็มาเอา
ป้าจะไปเอ็นงานกับไปเด้อ
แก้ว แก้วเขาไปใส่ละ
บ้านนะจ๊ะของฝากมากมายจ้า ได้บอลไปปลูกพร้อมได้กบไปเลี้ยงพร้อมได้เขาไปตอนพร้อม ไปเด้าฟ้า
ไปกลับบ้านเรา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เรื่องยังมัน
ฮะ.